โอ้โห โอ้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกครับผม โอ้ ใส่งามๆ พี่น้อง อึ๊บ นี่ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ ใส่งามๆ เลยครับผม โอ้โห นี่ครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้โห เอาแล้วครับผม เอาอีกแล้ว ดุกนาอีกแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะครับเนาะ กลับมาเจอกันช่วงแลงๆ ครับพี่น้อง บรรจง Family ครับ ห่างหายไปโดนเนาะครับเนาะ ประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อครับพี่น้อง บ่ได้พ้อพี่น้องเลย ยากเวียกยากงานอยู่พี่น้อง ยากงานบวชพี่ชายนำแน่ครับน้อง หมู่บ้านก่อนนี่ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าว่างบ่ ก็ว่างอยู่พี่น้อง เลิกงาน 4 โมงครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ใส่เบ็ดหมายน้ำใหม่ๆ ครับพี่น้อง ฝนตกมื้อก่อนนี่แหละครับ ตกแฮงแล้วก็ปลามันบืนอยู่หนองนั่นเนาะครับเนาะ มันบืนลงไฮ่นา ฮอยมันบืนนี่เหลี่ยมมงๆ เลยพี่น้อง คิดว่าปลาลงไฮ่นานั่นแหละครับ เมื่อกี้นี่ก็ย่างมานี่ก็ปลามันแล่นเนาะครับเนาะ แล่นน้ำตื้นๆ ดอกพี่น้อง แล่นบูปลาหญ้าไปครับ แสดงว่าปลาเริ่มสิลงไฮ่นาแล้วพี่น้อง ปลาเริ่มลงไฮ่นา น้ำใหม่ๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิกินบ่ มันสิกินเบ็ดบ่ เอาเหยื่อไส้เดือนมาครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนขดครับ นี่ ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนขด ปักแนวเรียงสองข้างนี่นะพี่น้อง ไฮ่นาเฮากันนี่นะครับ ใส่ที่ใส่สองฟากนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำน้อยๆ นี่แหละพี่น้อง น้ำพอเจียๆ นี่ครับ ตื้นๆ นี่ครับ เมื่อกี้ปลาแล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง ปลาค่อหรือปลาดุกบ่ฮู้ แล่นปลาบูเขา บูปลาเขาไป นี่ครับ หมายเฮา ใส่น้ำขังไฮ่นาไปนี่แหละพี่น้อง น้ำน้อยๆ ครับ แต่ว่าปลามันแล่นขึ้นมากินตื้นๆ นี่แหละครับ เบ็ดประมาณ 30 หลังครับพี่น้อง เบ็ดประมาณ 30 น้อยๆ ครับพี่น้อง เบ็ดเก่าพร้อม ผมกำลังเฮ็ดเบ็ดใหม่อยู่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เอาเบ็ดเก่ามาลองก่อนพี่น้องว่ามันสิกินบ่ เดี๋ยวมื้อแลงเฮากลับมาลุ้นน้ำยามน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปใส่เบ็ดจะเข้าพี่น้องพุ่นฟ้า แหลกไก่ตายอยู่พี่น้องจักสิตกคือบ่ตก คันฝนตกก็สิ โอ้50 50ครับพี่น้องคันฝนตกถ้าฝนบ่ตกก็ได้ลุ้นกันแหละพี่น้องมื้อแลงอากาศเอาๆแบบนี้ ไปใส่เบ็ดน้ำกันก่อนครับไปเดี๋ยวสิค่ำครับพี่น้อง ฟ้ามาแห้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อย่านฟ้าครับพี่น้องย่านฟ้าเดี๋ยวเจอกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีกันตอนยามครับพี่น้อง สวัสดีกันช่วงหลังฝนตกครับผมโอ้ฝนตกอย่างแห้งครับพี่น้องครับ มาลุ้นยามเบ็ดกันเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิถึกบ่ ตอนแรกว่าสิบ่ยามหรอกครับ ย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้อง ฝนตกจังแห้งเลยครับพี่น้องครับ นอนอยู่หน้าพี่ละพี่น้อง บ่ได้เข้าบ้านครับนอน ฝนยังรินอยู่เลยครับ ลงเม็ดอยู่เลย ฝนยังลงเม็ดอยู่เลยพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเสียงอึ่งฮ้องย่างคักครับพี่น้อง บ่ถืกครับพี่น้องครับ ภาพอาจสิมืดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แบตโทรศัพท์เบิดครับพี่น้อง โอ้โห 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 ห้วย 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 หลังทางหน้ามันยังกินแล้วครับพี่น้อง นี่ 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 พี่น้องครับ เอาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หลังนี่ครับ ปลาอะไร โอ้โห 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 ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกครับผม โอ้ ใส่งามงามพี่น้อง อึ๊บ นี่ ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ ใส่งามๆ เลยครับผม โอ้โห ปุระ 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 เหลืองหุ้ยเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ <coughs> เหลืองหุ้ยเลยครับผม โอเค แต้มแรกมาแล้วพี่น้องครับ ใส่กระเป๋าเลย นี่ ตอนแรกฝนมันตก ตกแฮงแบบตกจังแฮงเลยครับพี่น้อง ว่าสิบ่ยามกับเป้อ มันเป็นสงสัย สงสัยครับพี่น้อง ไปเหี่ยจากข้าวกันพี่น้องครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม ไป ลุ้นกันต่อครับ เฮ้อ หลังที่สองครับพี่น้อง เอา หลังต่อกันมานี่ละ เอา นี่ครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้โหย เอาแล้วครับผม เอาอีกแล้ว ดุกนาอีกแล้วครับผม พี่น้องครับ อู้ อู้ อุ๊บ โอ้ มารัวๆ เลยพี่น้องบาดนี้ เอา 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 พี่น้อง ใส่งามๆ ครับพี่น้อง ใส่งามๆ ได้การพี่น้อง ได้การ โอ้ ใส่แซ่บตัวเนี่ยพี่น้อง ใส่ต้มหม้อปลาแดกตัวเนี่ยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แจ๋วครับพี่น้อง แต้มสองครับผม สองแต้มแล้ว โอ้ มันใหญ่เสียกจนหมุนไปแล้วพี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องครับ เช็ดเหี่ยก่อนพี่น้อง นี่กันต่อครับพี่น้อง โอ้ย เหี่ยเบิดครับพี่น้องครับ อยากเปลี่ยนเหี่ยจากข้าวก่อน เสียบเหี่ยกับบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ที่ผมเคยเสียบนะครับเนาะ เสียบท้าย เสียบกลางเนาะครับเนาะ เสียบใต้ป่องเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เห็นเนาะครับเนาะ ฝนตกเสร็จใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ตกบักแฮงเลยครับพี่น้อง ให้กินน้ำหน่อยๆ วันนี้น้ำไหลแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผม มาลุ้นเบ็ดยามเช้ากันพี่น้องครับ ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อวานนี้บ่ทันได้มีน้ำเลยครับ ไฮ่นี่ น้ำไหลลงปากป่าไว้ครับ เต็มเลย เฮ้ย น้ำเขาเพิ่น เฮ้ย นี่ ลุ้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ยามเช้าสิได้จักแต้มครับพี่น้อง โอ้ หลังนั้นหมูบครับพี่น้อง เดี๋ยวไปไกลๆครับ หมูบเลย มีอะไรไหม เป็นหมูหมูพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนครับพี่น้อง หลุดเลยสิ โอ้ย หลุดตัวไหนพี่น้อง บ่อยู่ครับพี่น้อง หลุด อันนี้ก็บ่ถืก บ่ถืก บ่ถืกครับพี่น้อง เบ็ด บ่ถืก ว้าย เหยื่อหล่อนเบิดทุกหลังเลยพี่น้อง อู้ ตะพุ่นมาแล้ว บ่ถืกเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปจักคราวเด้อพี่น้องเด้อ ถึงต่อเหลืออยู่ฝั่งพุ่นครับ บ่ทันได้ยาม เรียบร้อยครับพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วแล้วครับ 30 หลัง ฮอยกินอยู่สามสี่หลังครับพี่น้อง ฮอยมันหมูบอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ถืกครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนครับ มายามเมื่อคืนแล้วก็ตกมาอีกเบิดคืนเลยครับ ฮอดแจ้งเลย ปลาก็สิมีส่วนนะครับนะ ฝนตกปลาบ่ค่อยกินเบ็ดครับพี่น้อง ส่วนมากนะ อันนี้ก็บ่กินเลยครับ ตอนเช้าบ่ถืกจักโตเลย มีแต่ฮอยหลุดครับ สามสี่หลัง คลิปนี้อาจสิบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ได้แค่สองตัวครับ รอบเมื่อคืนนะครับเนาะ ปลาดุก กะขออภัยกันแล้วกันนะครับเนาะ แต่ว่ากะใส่เบ็ดกะมีหมานมื้อบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นน้ำใหม่น้ำแน่พี่น้อง น้ำหัวตะมา น้ำหัวตะท่วมครับพี่น้อง ปลาอาจจะบ่ทันได้แพร่ บ่ทันได้หลายครับเนาะ ต้องรอให้ถึงฤดูน้ำหลากอีหลีครับพี่น้อง ปลามันก็ค่อยสิหลาย อันนี้ก็ มันก็มีโตแต่ว่า นับโตได้อะพี่น้อง น้ำแบบนี้ โอเคครับ ฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง มักบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาแบบนี้ หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ มื้อใดมื้อบ่ได้กะบ่เป็นหยังครับพี่น้อง มื้อหน้าเฮาก็เอาใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจแน่ครับ บรรจง Family ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ อีกสองตัวครับพี่น้องขึ้น ไปพี่น้องกลับบ้าน อาบน้ำไปเฮ็ดงานต่อครับผม